โอเคกลับมาพบกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่อง Affiliate กันเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับผมจะพูดเจาะลงไปครับ เกี่ยวกับเรื่อง Affiliate ของบริษัท Accesstrade ครับ ซึ่งเป็นบริษัท Affiliate Network นะครับ ที่ใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ที่สุดเลยในประเทศไทย แล้วก็ใหญ่มากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะทำ Affiliate กันอย่างไร แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขออธิบายคร่าวๆก่อนว่า Affiliate นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้มันคืออะไรกันแน่ Affiliate เนี่ยนะครับ มันคือการโปรโมทสินค้าโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าใดๆทั้งสิ้น เมื่อถ้าหากคุณโปรโมทสินค้าได้แล้วเนี่ยนะครับ คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นครับ เมื่อมีคนซื้อสินค้า อย่างเช่น ผมเนี่ยชอบอาการท่องเที่ยวมาก แล้วผมก็ไปเอาสินค้าจากบริษัทชื่อว่าชื่อ Klook เนี่ยนะครับมาโปรโมท ถ้าหากผมสามารถโปรโมทบน social media ของผม หรือบนเว็บไซต์หรือบนบล็อกเนี่ยนะครับ มีคนสนใจกดคลิกลิงก์แล้วก็ไปซื้อสินค้าที่ Klook เนี่ยนะครับ ผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น ถือว่าเป็นค่าแนะนำนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยครับก็คือจะเป็นการหารายได้ผ่านการทำ Affiliate ครับ อธิบายคร่าวๆก่อนนะครับว่า Affiliate เนี่ยมีสองปาร์ตี้หลักๆ สองพรรคหลักๆ ก็คือกลุ่มแรกคือจะเป็นกลุ่มของ Publisher ครับ Publisher ก็คือพวกเราเนี่ยแหละครับ ก็คือคนที่จะนำสินค้านะครับของแบรนด์ต่างๆ ไปโปรโมทบน social media หรือบนเว็บไซต์ แล้วก็ช่องทางต่างๆนะครับ และกลุ่มที่สองนะครับนั่นก็คือกลุ่มของ Advertiser ครับ Advertiser ก็คือพวกแบรนด์ต่างๆนะครับที่มีอยู่ในประเทศไทยหรือมาอยู่ในต่างประเทศเนี่ยนะครับที่เขาต้องการกำลังหาคนมาช่วยโปรโมทสินค้า อย่างในไทยก็จะมี Lazada Shopee Central แล้วก็อีกมากมายเลยนะครับ แล้วเราจะโปรโมทสินค้าให้เขาได้อย่างไร มันก็ต้องผ่านตัวกลางที่ชื่อว่า Affiliate Network เนี่ยแหละครับ เราต้องใช้ Affiliate Network นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่จะเชื่อมต่อเอาสินค้าของแบรนด์มาโปรโมทครับ ซึ่ง Affiliate Network ที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Accesstrade ครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำ Affiliate ได้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องมีการสมัครใช้งานเข้าไปเป็นสมาชิกของ Accesstrade ก่อนนะครับ ซึ่งสมัครได้ไม่ยากครับ สามารถทำได้เลยนะครับ เข้าไปกด sign up ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ ใส่ชื่อใส่ที่อยู่ แล้วก็ใส่เว็บไซต์ที่มีนะครับ รวมถึงการอัปโหลดบัญชีธนาคาร แล้วก็เป็นการยืนยันตัวตนครับ เมื่อมีบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าไปสู่ในขั้นตอนของการเริ่มทำ Affiliate ครับ เดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าไปใน Publisher นะครับ โอเค ในหน้าของ Publisher เนี่ยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าหลักๆครับ ซึ่งเราจะสามารถเห็นได้ เป็นแดชบอร์ดหลักนะครับ เราสามารถดูได้ว่าเราสามารถขายได้เท่าไหร่ โดยการเปลี่ยนระยะเวลาที่เราต้องการจะดูนะครับ ส่วน ขั้นตอนในการเริ่มทำ Affiliate นะครับ ให้ไปที่แคมเปญครับ แล้วเราก็ไปที่ available campaign ดูว่ามีแคมเปญอะไรบ้างที่น่าสนใจ อย่างเช่นถ้าหากคุณสนใจเป็นเรื่องของการประกันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีบริษัทชื่อว่า Cigna ครับ ให้เราช่วยโปรโมทประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ หรือว่าประกันโรคร้ายแรงเป็นต้นนะครับ หรือว่าถ้าหากคุณอยากจะโปรโมทเป็นพวก โอเค อย่าง Shopee เนี่ยนะครับ โปรโมทได้หลายอย่างเลย เราก็เข้าไปดูครับว่าเขามีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ โอเค ให้ไปดูตรง reward เนี่ยนะครับ reward ก็คือว่าคุณจะได้รับ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ จากการซื้อสินค้าครับ ก็คือถ้าหากคุณเนี่ยขายสินค้าผ่านทาง Shopee ได้ หนึ่งร้อย บาท คุณก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดแปด สตางค์เนี่ยเองนะครับ แต่ว่า Commission Rate เนี่ยนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ Category เราก็ต้องมาอ่านใน description ตรงนี้นะครับ เพื่อความแบบละเอียดยิ่งขึ้นก็มาอ่าน description ถ้าหากเราคิดว่าค่า commission เนี่ยที่เราจะได้รับเนี่ยมันน้อยเกินไปเราก็ไปสมัครกับที่อื่นละกัน โอเค สมมติผมสนใจที่จะสมัครกับ Shopee แล้วนะครับ ผมโอเค happy ผมก็กดที่ apply now ครับ แล้วก็กดยืนยันว่าเราได้อ่าน condition เรียบร้อยแล้ว เมื่อกดไปแล้วเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการ apply แล้วเราก็ต้องรอระยะเวลานะครับว่าเขาจะ approve ให้เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเป็น publisher หรือเปล่านะครับ แล้วก็ไปดูบริษัทอื่นต่อเลยครับ ว่าโอเคจะโปรโมทอะไรได้บ้าง อย่าง ดี แท็ก เนี่ยนะครับคร่าวๆ reward ก็คือได้ สองร้อยสิบ บาท แต่ก็ต้องเข้าไปดูรายละเอียดว่า สองร้อยสิบ บาทเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับ เราก็ต้องเข้าไปอ่าน โอเค ว่าสนใจหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนเลยนะครับ ถ้าหากเรากด apply ไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเราได้รับการอนุมัติให้เป็น publisher ของบริษัทนั้นๆ มันจะเข้าไปอยู่ที่ affiliated campaign ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าโอเค สิ่งที่เรา apply ไปแล้วนะครับ เราสามารถเริ่มโปรโมทได้แล้ว อย่าง Shopee ที่ผมสมัครไปเมื่อกี้ครับ เริ่มโปรโมทได้แล้วนะครับ ผมก็แค่กดตรงนี้ครับ affiliate link แล้วก็นำ affiliate link เนี่ยนะครับ ไปโปรโมทผ่านช่องทางของผมได้เลย ไม่ว่าจะเป็น social media หรือเว็บไซต์นะครับ ผมก็แค่กด copy ครับ แล้วก็ไปโปรโมทอย่างเช่น ผมก็ไปใน Facebook ของผมเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมก็เขียนสมมติว่า ผมก็เขียนอธิบายไปว่าสินค้า Shopee promo code สิบสอง สิบสอง แล้วผมก็วางลิงก์อย่างเงี้ยครับ ผมก็กดโพสต์ ถ้าหากเพื่อนของผมเห็นแล้วเขาสนใจอยากได้ promo code หรือว่าอยากซื้อสินค้า Shopee แล้วเขากดลิงก์เนี่ยนะครับ แล้วเขาไปซื้อสินค้า ผมก็จะได้คอมมิชชั่นครับ โอเค กลับมาที่นี่กันก่อน ถ้าหากเราไม่อยากจะโปรโมทเป็นลิงก์นะครับ เราสามารถโปรโมทเป็นแบบ Creative หรือว่าเป็นแบบแบนเนอร์ก็ได้ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างบริษัทนี้ครับ จัดให้เที่ยวทั่วไทยไปเป็นแก๊งนะครับ เราสามารถใช้แบนเนอร์ของเขาได้นะครับ โอเค อย่างนี้เขามีแบนเนอร์มาแล้วสวยงาม เที่ยวไทยเป็นแก๊งนะครับ ผมก็มาเลือกดูไซส์ว่าไซส์ไหนที่ผมอยากจะใช้ โอเค ผมคิดว่าผมจะใช้เป็นแบบนี้ละกันแบนเนอร์ยาวแบบนี้ ผมก็แค่กด Copy ตรงนี้ครับ Copy เอช ที เอ็ม แอล link code นะครับ แล้วผมก็เอาไปใส่ในเว็บไซต์ของผมได้เลย สมมุติว่านี่เป็นเว็บไซต์ของผมนะครับ นี่เป็นบทความแล้วผมอยากจะแทรกแบนเนอร์ครับ ผมก็แค่ลาก text ลงมาใส่ แล้วผมก็เลือกไปที่ text และกด copy วางโค้ดตัว เอช ที เอ็ม แอล ที่ผมมีนะครับ แล้วก็กลับไปที่ Visual ครับ โอเค มันจะไม่เห็นนะครับ ผมก็กด preview change เลยครับ พอ preview change แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้แล้วว่ามันมีแบนเนอร์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยแหละครับ ก็คือเป็นการโปรโมทผ่านการใช้แบนเนอร์ในบทความในเว็บไซต์ครับ ถ้าหากคนเข้ามาดูบทความของคุณนะครับ อ่านบทความแล้วเห็นว่าโอเค มีโปรโมชั่นสำหรับการอะไรเนี่ย มีโปรโมชั่นสำหรับการซื้อประกันการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ แล้วเขาสนใจแล้วเขากดไปเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ หากเขาซื้อประกันที่เราโปรโมทนั่นเอง แค่นี้ครับง่ายๆครับผม